ผมเจ็บมาเยอะ สมจิตจงจอหอ KO ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับผมสมจิตจงจอหอนะครับเป็นอดีตนักมวยนะครับเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับหรือว่ากรุงปักกิ่งปี 2008 นะครับและตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับเป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตจงจอหอครับอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะเป็นพิธีกรด้วยเป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับและสำคัญตอนนี้ที่หนักที่สุดก็คือการถ่ายละครนี่แหละครับเพราะว่าปี 65 ต่อเนื่องปี 66 รับละครไว้ 5 เรื่องนะครับตอนนี้ก็จบไปเรื่องหนึ่งเหลืออยู่ 4 เรื่อง 4 เรื่องนี้ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ำก็น้อยก็มีอาการอย่างที่บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือ 1 ดื่มน้ำน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าเขาบอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยม 7-8 โรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่นะครับไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละ1เม็ดครับตอนเช้าใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมากมันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหม แล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับสามารถสั่งซื้อได้ที่นะครับ DNW Platform ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Google Play นะครับผมผ่านมาเยอะผมเจ็บมาเยอะ